เดี๋ยวเรามาลองทอดกันเลยครับทุกคน ชี้โอ้โห สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำการทดลองอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับกระป๋องแล้วก็ไข่ครับทุกคนผมจะลองเอาไข่ทอดบนกระป๋องนะครับเพราะว่าผมเห็นมีหลายๆคนลองทำแล้วกินได้แล้วก็ อร่อยนะครับแต่ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือมันมีสารที่อยู่บนกระป๋องอะทุกคนถ้าใช้ในยามฉุกเฉินก็คงจะได้นะครับแต่ถ้าใช้ประจำก็คงจะไม่ไหวนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาทดลองทำกันครับทุกคนไปเริ่มทำกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับทุกคนก็จะมีกระป๋องฝาที่เราจะเอาไว้เป็นฐานของเทียนนะครับแล้วก็มีเทียนไข่แล้วก็ มีกรรไกรแล้วก็ไข่นั่นเองนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับทุกคนเราก็ต้องเริ่มตัดกระป๋องก่อนนะครับแต่พี่กิตจะไม่ตัดให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องๆหนูๆไปทำตามอันตรายนะครับเดี๋ยวพี่กิตก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้พี่กิตก็ตัดกระป๋องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ กระทะของเราแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาทำเทียนนะครับทุกคนให้ตั้งบนฐานนะครับหรือว่าเราจะใช้นี่เป็นเชื้อเพลิงนะครับทุกคน เอาไฟแช็กลนที่ ก้นเทียนครับแล้วก็ตั้งไปที่ฝา ขวดน้ำ แล้วก็ได้ตัวเชื้อเพลิงแล้วทุกคน ลนให้เห็นไส้เทียน ก่อนนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ เชื้อเพลิงแล้วครับทุกคน นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทอดไข่กันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เริ่มตีไข่ก่อนครับทุกคน นี่ โอ้โห รุนแรงไปหน่อย ชึบ ตีไข่เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะครับทุกคนนี่จุดเทียน แล้วก็ วางกระทะเราลงไป ใส่น้ำมันนิดนึงครับ นี่ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับทุกคนให้กระทะเราร้อน ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากระทะเราจะร้อนได้ที่แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองทอดกันเลยครับทุกคน ชี้โอ้โหทุกคนฟังเสียงสิครับ ดูทอดไข่แล้วครับทุกคน ต้องระวังกระทะเราคว่ำด้วยนะครับทุกคน นี่ทุกคนเอาส้อมมาช่วยพลิกนะครับ ชวบ นี่ชึบชึบชึบ ระวังกระทะคว่ำนะทุกคน ชึบ พลิกกระทะ ชึบนี่พลิกได้แล้วโอ้โหเหลือง สวยเลยนะครับ ชึบชึบ เหลืองสวยน่ากินเลยนะครับทุกคน พี่คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอา ออกใส่จาน ฟ้าบ นี่ทุกคน เนี่ยครับทุกคนดูครับหน้าตาทอดไข่ของเราชึบ เดี๋ยวพี่กิตจะลองทอดอีกสักฟองนะครับทุกคน ไม่ใช่ทอดอีกสักฟอง ทอดอีกสักแผ่นหนึ่งอะ ทำเหมือนเดิมครับทุกคนใส่น้ำมันลงไปก่อน นี่ขึ้นมาแล้วทุกคน โอ้โห เทียนเรา เชื้อเพลิงเราหมดนะทุกคน ตอนนี้ไข่เราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วก็พลิกเขานะครับทุกคน นี่ ดูเหมือนว่าแผ่นที่สองจะ ฟูดีเหลือเกินนะครับทุกคน ดูครับทุกคน ดูถ่านเรา ไข่เหลืองสวยมากครับ เดี๋ยวพี่กิตจะเอาแผ่นนี้ ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาจานมา ไว้ข้างๆก่อน ชึบ นี่ กรอบกรอบ ดูสิทุกคน กรอบเหลืองสวยกว่าแผ่นแรกเยอะเลยนะครับ นี่ เอาละครับทุกคนตอนนี้พี่กิตก็ทอดไข่เสร็จแล้วนะครับได้มาทั้งหมด6แผ่นครับทุกคนไข่1ฟอง ทอดมาได้ทั้งหมด6แผ่นครับ ก็อย่างที่พี่กิตบอกครับทุกคนวิธีนี้พี่กิตไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับเพราะว่าในกระป๋องมีสารตะกั่วมีสารอะไรในอลูมิเนียมเยอะแยะมากมายนะครับโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายเราไหมนะครับพี่กิตไม่แนะนำให้ทำนะครับแต่นี่เป็นการทดลองนะครับพี่กิตก็ <laughs> ต้องทำนะครับทุกคนเอาละเรามาลองชิมกันว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ซอส ก็อร่อยเลยนะทุกคน เป็นวิธีที่ใช้ในยามฉุกเฉินได้นะครับวิธีนี้ หอมมากทุกคนหอมทั้งไข่หอมทั้งซอสครับ กินไปกินมาก็เหมือนขนมครกเหมือนกันนะครับทุกคน รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลย เอาละครับทุกคนพี่กิตก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ